สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจาก รวมหวยดัง รวมหวยดัง มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากรวมหวยดัง งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ แรงเป็นไฟละลายความจน แรงเป็นไฟละลายความจน ให้เด่น2กับเด่น5นะคะ เด่น2กับเด่น5มี21 24 27แต่ว่าหลักร้อยเป็น6กับ8นะคะ แรงเป็นไฟละลายความจน เลขเด่นจากรวมหวยดัง นะคะรวมหวยดัง เลขเด่นนี้จะ มีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ รวมหวยดัง รวยไปเลย13นะคะรวยไปเลย13รวยไปเลย13ราชาตัวเด่น4นี่อาจารย์ธนูเทพนี่ มา3นะคะ มา3หรือจะเป็น13 23 63งวดที่แล้วเฮ้ย เสาชิงช้าเข้านะคะ งวดนี้เลขที่มาชนกัน ก็คือเลข เฮ้ยเสาชิงช้านะเลข3ที่มาชนกันกับ นี่23นี่เห็นไหม อันนี้ก็23แต่ว่าแอดชอบ13รวมหวยดัง หรือจะเป็น313นะคะ หรือเป็น313 เลข313มาจากไหนคะ ท่านเคยได้ยินหรือเปล่า นี้คือเลขเด่น รวมหวยดังนะคะ เลขเด่นรวมหวยดัง ท่านชอบหรือไม่ งวดที่แล้วหวยปูก็เข้านะคะ เปิดชิงทีเด็ดมา23 25นะคะ หวยปูก็มา23เลข23มา หลายสำนัก หรือจะลองไปเสี่ยงดู23 13ลองไปเสี่ยงดูนะคะ ติ๊กฮีโร่ล่างมา5นะคะ 100% ให้ท่านพิจารณาดู ล่างมา5 100% เล็งให้ตรงเป้ามา4นะคะ อาจารย์เสือล่างมา5 51 56เลขทรงพลังมา1เด่น1มี12 18ตัวเดียวบน39กับ59ท่านชอบหรือไม่มาดูไก่งามแล้วก็เจ้าแม่ยิปซี เดี๋ยววันหลังจะมาสรุปให้ดูนะคะ เลขเด่น7เซียนกับเอามาปะทะกันกับเลขรวมหวยดัง เดี๋ยวจะเอามาสรุปให้ดูนะคะ9เซียนสมาธิ บนมา2ล่างมา5แต่ว่าไม่มี23เนาะนกตาบอดอ๋อไม่ใช่รถนกตาทิพย์นะมี FC บางท่านนี่เรียกว่านกตาบอด คงจะตาบอดเพราะว่าไม่เข้ามา2งวด3งวดแล้ว นกตาทิพย์ให้มา12 15 18หรือ13นะคะ หรือจะเป็น19อันนี้คือนกตาทิพย์ไม่ใช่นกตาบอดนะคะ FC บางท่านนี่นกตาบอดมาแล้ว ฟันธงที่เลขล่างแบ่งกันรวย มา 21 กับ 24 อันนี้ก็ขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆนะคะ นี่ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น งวดนี้ถ้าท่านไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ หรือไม่อยากจะเสี่ยงก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ งวดหน้ายังมีอยู่ งวดหน้าก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะคะ หลายสำนักนะคะที่มา5อย่างเช่นอาจารย์เสือก็มา5เหมือนกัน ส่วนมากแอดจะจับ ตัวเด่นนะคะ มาวิเคราะห์นะคะ จับตัวเด่นมาวิเคราะห์ ตัวเด่นของรวมหวยดังนี้ มา2กับ5นะคะ มา2กับ5ตัวเด่นเด่นมากนะคะ มา2กับ5ดูแล้ว ก็มา2เยอะนะคะ มา2เยอะ มา2กับ5ลองลงมาก็คือ9นะคะ9แต่ก่อนนกตาทิพย์ก็เข้าดีดีเนาะ ฟันธงบนที่เลข9มี39กับ59 9เซียนสมาธิ2นะคะ มี2 20 26นะคะ ถ้ามา5ล่างอันนี้เป็นเลขเด่นของติ๊กฮีโร่นะคะ มี51กับ56เลข51กับ56นี้ อาจารย์เสือก็มา51กับ56นะคะ งวดนี้จะเป็นนกตาบอดหรือไม่นะคะ5115กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ เลขเด่นของนกตาทิพย์ก็คือเลข5นะคะ ท่านชอบเลข5หรือไม่นะคะ เนี่ยเอามาให้ดูนะคะ เลขเด่นนี่ค่ะ อันนี้ก็ตรงกับลายสำนักนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ